กระดาษนี้ ให้ดูให้ดู โยกหน่อย แน่ไม่ธรรมดา กระดาษฝอยๆอยู่นี่ แนะนำให้ออกจากสรรพากรเลย มาอยู่กับฟิลิป เห็นไหม ใช้ได้แล้วนะ เริ่มตามฟิลิปทันแล้ว อันนี้คือไข่ฟิลิป ดูดูไข่ฟิลิป ดูนี่ไม่ใช่ดูนี่ฮะดูนี่ ไม่ปล่อยดูไข่ฟิลิปดูจริงๆเลยทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ฝอยๆอยู่นี่ไข่อยู่นี่ ไม่ต้องอึ้งอยู่นี่ยัง มีเสียงตบมือเลยเหรอครับ อึ้ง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  ว้าว ว้าวไข่อยู่นี่ว้าว ถือไข่ฟิลิปไว้ ค่อยๆจับนะ เอาไข่ใส่กระทะ อืมไข่โยนโยนไข่โยนไข่ เอาไว้แตกเลย เดี๋ยวโดนฝนโดนครับ นี่ไม่เคยโยนไข่เลยเหรอครับในชีวิตครับ มีแต่จับไข่เฉยๆใช่ไหมครับโอ้นิสัยนะครับโดนโยนบ้างนะครับทีหลัง ชอบจะหนูชอบจ้า นะครับตัวนี้นะครับ เชื้อโรคเต็มเลยนะครับตัวนี้ โยนไปครับมันจะบินกลับมาหาคุณโยนไปเลยครับอ่ากลับมานี่ ต่อไปกับอะไรแลกชนนะครับ
อยากสัมผัสกับเธอตรงเสี้ยวนี่แหละไม่เสียว